อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี คนที่ท่านที่เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับต้องใช้คำว่าเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งอย่างสูง ช่องครูโด่ง Coin อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับ จะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์หลายครั้งครูโด่งก็รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับก็ไม่ได้รับซื้อจากไหนรับรับซื้อจากลูกเพจนี่แหละ บางเหรียญก็รับซื้อนะครับบางเหรียญก็ไม่ได้รับซื้อคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งบอกได้เลยใครมีเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า ต้องบอกเลยนะครับว่าเหรียญนี้พศนี้แบบนี้ลักษณะนี้นะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับแล้วก็นักสะสม ตามหาแล้วก็ให้ราคาสูงด้วยลองลองเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญสิบบาทนี่นะครับผมที่เห็นอยู่ในมือของครูโด่งนี่แหละ นี่คือเหรียญ สิบบาท พระเศียรเล็ก จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับไม่ได้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยไม่ได้เป็นเหรียญที่มีราคาสูงอะไรมากมายนะครับแต่มีบางเหรียญ ก็ต้องบอกว่ามีราคาสูงเกินหน้าเหรียญนะครับมีราคาสูงกว่าเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี ด้วย เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับก็เฉลี่ยแล้ว สองร้อย สามร้อย ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลย ทีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งเคยทำคลิปเหรียญนี้ออกมาอยู่หนึ่งคน แล้วก็ได้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งเหรียญมาขายมาจำหน่ายให้นะครับก็มีการตกลงซื้อขายกันเอาไว้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับนี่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 อันนี้เป็นเหรียญปกตินะเดี๋ยวครูโด่งขอหยิบเหรียญก่อนนี่ นี่ครับผมนี่นี่นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่นี่ลักษณะนี้ดูดูเยื้องเหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ครับผมลักษณะนี้จะเป็น เหรียญ ไส้แตกนะครับกระบวนการนี้ก็เกิดจากกระบวนการอัดนะครับที่เป็นผิวทองเหลืองเนี่ยเป็นทองเหลืองเนี่ยอัดเข้ามาในเนื้อสีขาวที่เป็นนิกเกิลนะครับพออัดมาก็ออกมาเป็นปิ้นแบบนี้แหละคืออาจจะเข้าไม่ตรง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนี้ครูโด่งได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับนี่ครูโด่งให้ดูเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เห็นชัดๆเลยเห็นไหมครับนี่ นี่แบบนี้เลยครับผมนี่เห็นไหม นี่ เหรียญแบบนี้นะครับต้องใช้คำว่า เป็นเหรียญที่นักสะสมให้ความนิยมอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเหรียญแบบนี้เหรียญไส้แตกเนี่ยยิ่งด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ แล้วด้านหลังเนี่ยมีเนื้อนิกเกิลหรือเนื้อทองเหลือง ออกมาแบบนี้ก็ต้องใช้คำว่า เป็นที่นิยมอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนักสะสมอย่างเดียวนะพ่อค้าเขาก็รับซื้อนะครับเขาก็รับซื้ออยู่ที่สี่ร้อยบาทห้าร้อยบาท เวลาเขาขายเขามาขายแปดร้อยบ้าง หนึ่งพัน บ้างก็อยู่ประมาณนี้แหละเนี่ย เหรียญเนี่ยครูโด่งซื้อมาแปดร้อยนะปีสี่เก้าเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยปีสี่เก้าเนี่ยครูโด่งซื้อมาแปดร้อยใครมีเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าและเป็นแบบนี้นะเป็นไส้แตกแบบนี้หาที่ขายที่ไหนไม่ได้จำหน่ายครูโด่งได้นะครับ ถูกบ้างแพงบ้างแล้วก็พูดคุยกันเนาะแล้วแต่เนาะเพราะว่าบางทีเหรียญบางเหรียญ ใช้คำว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ ครูโด่งมีแล้ว หลายๆเหรียญอย่างเงี้ยจะซื้อมาแพงๆเหมือนกับเหรียญแรก เหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองก็ก็อาจจะไม่ได้ใช้ที่เท่าไหร่อยากให้ทำความเข้าใจนะครับแต่เหรียญแบบนี้ครูโด่งซื้อแน่นอนเนี่ยตัวอย่างก็นำมาให้ชมนะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนที่เอ้ยครูโด่งไม่ซื้อจริงให้ดูนะครับเนี่ยของจริงนะนี่เห็นไหมครับปีสี่เก้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเหรียญที่สองเดินทางมาครูโด่งก็จะนำมาให้ชมอีกยืนยันว่าเหรียญแบบนี้นะครับ เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย ไส้แตกไส้เลื่อนไส้เคลื่อนเนี่ยไม่ใช่ไส้ติ่งนะเออไม่มีคนเรียกไส้ติ่งเนาะ ก็เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยมีราคาแน่นอนคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ก็ลองลองดูนะ ยืนยันว่าถ้าเกิดมีจริงแล้วถ้าเกิดไม่แพงมากบางคนเสนอขายเหรียญไส้แตกมา สองพัน บ้าง สามพัน บ้าง ก็ดูสภาพเหรียญนะครับแต่ว่าก็ต้องอยากให้ทำความเข้าใจนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 Then you be my valentine.